ดำดิ่งสู่โลกแห่งศิลปะและจินตนาการ และ characterdesign ของเราในวันนี้ได้แก่คณะศิลปกรรมศาสตร์ และก่อนจะไปออกแบบกันเช่นเคย เราจะขอ keyword 3คำมาก่อน เอาล่ะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง
ขอ keyword คนละคำให้คณะศิลปกรรมศาสตร์หน่อยค่ะ
มีความเป็นอิสระครับ
เออสีสันค่ะ
จินตนาการครับ
อิสระสีสันและจินตนาการช่างเป็นคำที่ดีจริงๆ ครับผมมาเริ่มออกแบบกันได้เลย เราได้ออกแบบให้มาสคอตมีหน้าตาดูน่ารักสดใส พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ อย่างเต็มที่ และยังทำท่าโยนลูกรัก ซึ่งเป็นกิจกรรมรับน้องของคณะศิลปกรรมศาสตร์ ในด้านของชุดเราออกแบบให้มีความเรียบง่าย เป็นเสื้อยืด oversize สีเปรอะซึ่งสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์พร้อมกับสัญลักษณ์ของคณะ ตัดกับกางเกงยีนขายาวสีดำและรองเท้าสุดชิลสไตล์เด็กศิลปกรรม เพิ่มกระเป๋าซึ่งมีสัญลักษณ์ของคณะ ซึ่งภายในบรรจุอุปกรณ์ศิลปะมากมาย และมาลงสีปิดท้ายกัน เรียบร้อยครับ มาดูกันเลยว่าจะออกมาเป็นยังไง และนี่คือมาสคอตของคณะศิลปกรรมศาสตร์ น่ารักสดใสใช่ไหมล่ะครับ ตัวละครที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ ซึ่งถ่ายทอดเอกลักษณ์ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้อย่างลงตัว และถ้าอยากรู้ว่าคณะต่อไปจะเป็นคณะอะไร ติดตามต่อได้ในรายการ LetMeArt